เฮ็ดกินเพอ ตำมะเตะ
ตำบักแตงปิ้งปลาดุก
ตำมะแตง
ตำบักแตงก็สิเผ็ดๆเด้อ
ตำมะแตง กับปิ้งปลา ปิ้งปลาดุก ปิ้งปลาดุกเยอะ
ไม่อยู่ เป็น คืออยู่
สบายดีพี่น้อง ตอนนี้ก็เฮาอยู่หน้าบ้านพี่น้องเลยเอามาเกี่ยวข้าว หน้าบ้านเป็นทุ่งสุดท้ายแล้วพี่น้อง เพราะว่าเฮาก็ บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งแต่โดดเติบเลยพี่น้องส่งเกี่ยวข้าว ถ่ายตั้งถ่ายตั้งแต่ตอนเฮาเกี่ยวอยู่หน้าโคกเดี๋ยวนี้ก็เฮาหน้าโคกเฮาก็แล้วแล้วพี่น้อง หน้าทงหน้าห้วยนะก็แล้วแล้ว วันนี้มาทงสุดท้ายบัดนี้ ทงสุดท้ายก็มาได้สี่ห้ามื้อเลยได้ มื้อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายคือสีแล้วมื้อนี้ ยังสามหือพี่น้อง <coughs> สองหือปลายสามหือนี่แหละ ประมาณนี้ เป็นมื้อสุดท้ายพี่น้องที่เกี่ยวข้าวสำหรับปีนี้ ยังเหลือแต่หนบัดนี้ แล้วนี่ก็ยังเหลือแต่หนเพราะว่ายังบ่ทันได้หนยังบ่ทันได้มัดจัก อันนั้นเลยได้ยังบ่ได้มัดจักดีเลยนั่น มีแต่เกี่ยวปลาอะไรกะ ถ้าหนบาดเดียวถ้ามัดบาดเดียวเลย ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ยวานซืน เมื่อวานนี้ก็ตก มื้อนี้นี่คือแจ้งๆพี่น้องมีแดด เมื่อวานเมื่อคืนนี้บ่มีแดดเลยฝนก็ตกลงมาตกเฮาก็บ่ได้สนเลยเกี่ยว เกี่ยวไปเลยพี่น้อง อ่ะ เป็นจั่งใดก็ไปติดตามรับเบิ่งรับชมนำเดียวพี่น้อง อืมนี่แหละพี่น้อง ยังตัวนี้ครับส้นนั้นก็ยังน้อยนึงยังบ่ทันได้สามครับ กับยังสองเฮือน ให้น้อยพี่น้อง ทีนี้ก็เราก็มาตั้งแต่เช้าพุ่นละเรากำลัง ขึ้นไปกินข้าวเช้าเรากำลังลงมา มาแต่หกโมงปลายเฮ้ยแม่น มาแต่ห้าโมงปลาย ไม่รู้กำลังเกี่ยว ไป เรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ย เกี่ยวเรียบร้อยแล้วหมดแล้วบัดนี้แล้ว สำหรับปีนี้ เรียบร้อย ปีหน้าว่ากันไหม สำหรับการเกี่ยวข้าว ต่อไปก็คือซีเมนต์มัด แต่ก็หนเฮา ปั้นบัดนี้ เดี๋ยวสิแบบมะขามก่อน มะขามมากินส้ม อืม มีแต่ไม้เยอะๆทั้งหมดเลย หาในหมอแม่นก่อน เรียบร้อยเลยพี่น้อง เอากินนี่ ส้มคณะ จะมากินอยู่เถมก็ได้ ตอนนี้ก็ขึ้นมาเรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ยจนอาบน้ำอาบอย่างแล้วแหละ กำลังทากินข้าวไม่เร็วกำลังฮิต เฮ็ดกินเผลอ ตำมะเตะ
ตำมะแตงปิ้งปลาดุก
ตำมะแตง
ตำมะแตงก็สิเผ็ดๆเด้อ
ตำมะแตง กับปิ้งปลา ปิ้งปลาดุก ปิ้งปลาดุกเยอะ ตลาดเลย เอาเดี๋ยวพี่น้องกินข้าวน้ำเดียว มันมีอันนั้นพร้อม มันมีตัวยอดเจอแต่หลังมันมี
อยู่อยู่อยู่ อยู่อยู่ เป็น คืออยู่ ทางการ เป็นไง การ อู้มา
การบ่
มาบ้อง มันยัง
เนาะ กินข้าวก็อิ่มเรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ย ลมแห้งเลยเอ้ย จนหนาว มันอยู่เถงบ่ได้ วันนี้ก็สิขอเมื่อบ้านก่อนพี่น้อง วันนี้ก็สิขอ จบคลิปไปเพียงเท่านี้พี่น้องเลย ขอขอบใจทุกท่านที่เอาเบิ่งคลิปเราตั้งแต่ต้นจนจบและพบกันใหม่คลิปต่อไป